Hot Story คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมและนักลงทุนทุกท่านไปเจาะประเด็นการผนึกกำลังกัน ระหว่างบริษัท ลีโอ โกลบอล โลจิสติกส์ จำกัดมหาชน และ Cardinal UK ที่ทั้งสองบริษัทได้ร่วมทุนกันจัดตั้งบริษัท Cardinal Maritime ประเทศไทย เพื่อให้บริการโลจิสติกส์และการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ การตั้งบริษัทครั้งนี้จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับ LEO อย่างไรได้บ้าง และในปี 2564 นี้ LEO มีแผนจะขยายธุรกิจในส่วนของ LEO Self Storage เพิ่มเติมอีกหรือไม่ มาติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
เราจะต้องมีการ M&A บริษัทอย่างน้อย 1 บริษัทในปีนี้นะครับ มีการขยายงาน Self Storage แล้วก็ลานเก็บตู้คอนเทนเนอร์แห่งที่2นะครับ ซึ่งทั้ง 3 อย่างเนี่ยเราทำงานกันอยู่อย่างเข้มข้นนะครับ และเชื่อมั่นว่าทั้ง 3 โปรเจกต์เนี่ยจะเกิดขึ้นในปี 64 นี้แน่นอน อย่างช้าที่สุดภายในไตรมาส 3 หรือไตรมาส 4 นะครับ แล้วก็หลาย ๆ โปรเจกต์จะสามารถบันทึกการรับรู้รายได้ใน quarter 4 ปีนี้อย่างแน่นอนนะครับ นั่นคือการเติบโตเรื่องของ New Business นะครับ แต่เรื่องของ Organic Growth ของธุรกิจเราเองเนี่ยเราก็ยังเชื่อมั่นว่าด้วยสถานการณ์การส่งออกปัจจุบันที่ดีเนี่ย ปัจจุบันนี้จะทำให้การส่งออก ของประเทศไทย ยังเติบโตนะครับ2เดือนที่ผ่านมา volume การส่งออกของเราเติบโตของ LEO เนี่ยเติบโตขึ้น 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าปีนี้ก็จะเป็นปีทองของ LEO เช่นกัน ทั้งเรื่องของการขนส่งสินค้าทางทะเลทางอากาศนะครับหรือธุรกิจใหม่ตามแผน IPO ที่เราวางเป้าหมายไว้ เราจะ ส่งมอบสิ่งที่เราสัญญากับนักลงทุนให้ได้เห็นผลอย่างชัดเจนในปีนี้ แล้วก็ปีหน้าจะเป็นปีที่เราเติบโตอย่างก้าวกระโดดครับผม Cardinal เนี่ยเขาเก่งในตลาดยุโรปใน UK แล้วก็ยุโรปนะครับแล้วล่าสุดก็ไปซื้อบริษัทในออสเตรเลียนิวซีแลนด์ซึ่งถ้าไปดู ภาพ รวมของ LEO เนี่ยตลาดยุโรปอเมริกายุโรปแล้วก็ ออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยถือว่าเป็นตลาดที่เล็กของ LEO นะครับยุโรปอยู่อันดับ3นะครับออสเตรเลียอาจจะอยู่ 5-6 ซะด้วยซ้ำนะครับผมมองว่าตรงนี้จะมาช่วยเสริมจุดแข็งให้กับทาง LEO ได้ volume ของเขาปีที่แล้ว 2,000 ตู้ ปีนี้เราคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 4,000 ตู้ได้อย่างแน่นอนไปยุโรปและยังด้านออสเตรเลียนิวซีแลนด์อีกนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยฐานลูกค้าใหม่ๆที่เขาจะส่งมาให้เรา LEO เองเราก็จะไปขยายต่อยอด เราจะไปให้บริการด้านพิธีการกรมศุลเขาบริการ trucking เขา warehouse ให้เขาหรือเขาส่งออกไปประเทศอื่นๆที่ เดิมเขาใช้คนอื่นอยู่เขาก็อาจจะมาใช้เราได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ ธุรกิจที่เราทำกับ Cardinal เนี่ยจะเป็นธุรกิจที่เราเหมือนกับว่า synergy กันและทำให้1บวก1ไม่ใช่กับ2 1บวก1เป็น3เป็น4เป็น5แน่นอนครับ ก็สาขาเดิมปัจจุบันเราเริ่มไซส์แรกอยู่ที่พระราม 3 นะครับด้วยไซส์ประมาณแค่ 1,200 ตารางเมตรนะครับแต่จากธุรกิจโมเดลนี้ที่เราเริ่มทำที่พระราม 3 เนี่ย มันทำให้เราเรียนรู้ว่า ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ดีใช้คนน้อยนะครับไซส์พระราม 3 เรามีคนอยู่แค่ 2 คนนะครับนอกนั้นเราใช้เรื่องของเทคโนโลยี IT ให้มันเป็น Intelligence ระบบ Self Storage อัจฉริยะ ทุกคนเข้ามาใช้คีย์การ์ดเข้ามาการเก็บ record อะไรต่างๆ ใช้ระบบคอมพิวเตอร์หมด เราจะพบว่าถ้าเราขยาย ไซส์เป็น 2,000 ตารางเมตร เราก็จะใช้คนแค่ 2 คนอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ เป้าหมายของเราก็คือไซส์ต่อไปที่เราจะขยายเนี่ยต้องมีพื้นที่ ไม่ต่ำกว่า 2,000 ตารางเมตรนะครับเพราะฉะนั้นไซส์ที่เรากำลังจะไปเนี่ยก็มีมากกว่า 2,000 นะครับก็จะทำให้เราได้ Economy of Scale มากขึ้น Profit Margin ที่เดิมเราบอกว่าสูงอยู่แล้วก็จะสูงยิ่งขึ้น และไซส์ที่เราไปเลือกเนี่ยก็เราพยายามคัดเลือกไซส์ที่ต้องมีความเหมาะสมจริงๆ เราไม่เน้นเรื่องการขยายจำนวนสาขา แต่เราเน้นเรื่องการหาสาขาที่มีศักยภาพสูงสุดนะครับ อย่างเนี้ยตอนนี้เราก็ได้ที่เยาวราชนะฮะไชน่าทาวน์เราก็จะเป็น Leo Self ไชน่าทาวน์ถือว่าตรงนั้นเนี่ยเป็น area ที่แออัดมาก เราจะมีกลุ่มลูกค้าเป้าหมายทั้งผู้อยู่อาศัยตามบ้านคอนโด พวกร้าน SME ต่างๆ ที่อยู่ตามเยาวราชสำเพ็งคลองถมเยอะแยะไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเรามองว่าไซส์นี้มีศักยภาพสูงสุด และจะเป็น flagship store ของ Leo อย่างแน่นอนครับ ที่วันนี้เราประกาศนะครับภายใน 3 ปีข้างหน้านะครับก็ปี 64 65 66 เนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมตั้งเป้าว่าอยากจะทำรายได้เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่านะครับจากตอนนี้เราพันกว่าล้านก็จะเป็นบริษัท 2,000 ล้านได้อย่างแน่นอน จากกลยุทธ์การเติบโตอย่างออร์แกนิก แล้วก็ M&A ที่เราจะไป take over บริษัทต่างๆเข้ามาครับผม ตอนนี้ 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราดูย้อนหลังกลับไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ volume การส่งออก sea freight เราเติบโตขึ้นเกือบ เกิน 30% นะครับแล้วจากข่าวที่เพิ่งออกมาเร็วๆนี้เขาก็จะบอกว่าสายเดินเรือยักษ์ใหญ่ 3 สายเขาก็จะบอกว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างนี้ต่อไปอย่างน้อยอีกสิ้นไตรมาส 2นะครับก็คือเดือน 6 นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ยังเชื่อว่าปีนี้ยังเป็นปีทองของผู้ประกอบการการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศโดยเฉพาะทางเรือนะครับ และสิ่งที่ผมยังเชื่อต่อไปก็คือว่าพอพ้นเดือน 6 เนี่ยมันจะเข้า season ก็คือไตรมาส 3 จะเป็นไตรมาสที่โดยปกติแล้วการส่งออกจะบูมขึ้น เพราะว่าเขาจะส่งออกไปเพื่อไปขายตอนคริสต์มาสและปลายปี เพราะฉะนั้นปีนี้อย่างน้อย 9 เดือนแรกเนี่ย volume การส่งออกนำเข้าของปีนี้มากกว่าปีที่แล้วแน่นอนนะครับและผมก็เชื่อว่าปีนี้ของ Leo ผลประกอบการเรา น่าจะเป็น new high อีกปีหนึ่งนะครับ คงต้องย้ำนะครับว่าตอนก่อนที่ผมเข้าตลาดมาช่วงโรดโชว์เนี่ยผมก็จะพูดอยู่เสมอกับนักลงทุนว่าผมอยากให้หุ้นของ Leo นะครับเป็น Blue Chip Stock นะครับในใจของนักลงทุนนะครับเป็นทั้ง Growth Stock เป็นทั้ง Dividend Stock นะครับก็ ยังมีความตั้งใจอย่างนั้นอยู่นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณนักลงทุนทุกๆท่านนะครับที่ให้ความเชื่อมั่นมีความ เชื่อมั่นในการลงทุนแล้วก็ซื้อหุ้น LEO ด้วยดีตลอดมาในช่วงระยะเวลาประมาณ 3-4 เดือนที่ผ่านมานะครับก็เชื่อว่าความคาดหวังของนักลงทุนก็สูงนะครับเราเองก็รู้ว่าตรงนี้เป็นความคาดหวังของนักลงทุนเราก็จะต้องทำงานหนักนะครับทำงานอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ส่งมอบผลประกอบการที่ดีมีการเติบโตอย่างยั่งยืนให้กับนักลงทุนนะครับก็อยากให้นักลงทุนใจเย็นๆนิดนึงผมขอเวลาปีนี้ในการที่จะ จัดการเรื่องการลงทุนต่างๆนะครับปีหน้าและปีถัดๆไปเนี่ยนักลงทุนจะเห็นการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของ LEO อย่างแน่นอนครับ